วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการแกะกล่องรูบิกของเดือนพฤษภาคมนะครับผม วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับของได้มาถึงแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ
Thairubik.
มาเริ่มกันที่แผ่นรองตรงนี้ครับผมจะเห็นว่าแบ่งออกเป็นสองกองนะครับ จริงๆมันเป็นคนละรุ่นกันนะครับผมก็คือว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียบๆเลยครับ ไม่มีตัวยึดเครื่องจับเวลานะครับ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวที่มีตัวยึดเครื่องจับเวลานั่นเองนะครับผมทีนี้สองตัวนี้ราคาเท่ากันก็คือสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมที่เห็นกล่องสีขาวที่เราคุ้นเคยกันตรงนี้ครับจะแบ่งออกเป็นสองกล่องก็คือสีดำกับ stickerless นะครับก็คือ อาร์ เอส สาม เอ็ม นั่นเอง ตัวนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับผม แล้วก็กองตรงนี้ครับจะเป็นแกน สามห้าหก เอ็ม นะครับผม ก็แบ่งออกเป็นสองกองเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เป็นแกน สามห้าหก เอ็ม นะครับ ต่างกันตรงที่ตัวหนึ่งเป็น Light ตัวหนึ่งเป็น Standard นะครับ ถ้า Light ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท Standard ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ จะต่างกันตรงที่ Light จะไม่มีของแถมเป็น จี เอส นะครับผม ก็คือชุด จี เอส ที่สามารถปรับแต่งความแน่นหลวมได้มากมายขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปข้างในนี้ก็เป็นเหมยหลง สาม ซี นะครับ เหมยหลง สาม ซี ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับผม แต่ว่าอาจจะลดราคาอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ ถ้าลดราคาก็ลดเยอะมาก น่าจะประมาณเหลือเพียง สี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้สี stickerless ครับผม ต่อไปก็เป็นแกน สามห้าหก อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นรูบิกที่ถูกที่สุดของแกนนะครับ ก็คือเป็นรูบิกที่ไม่ใช่รูบิกแม่เหล็กนั่นเอง ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะลดเหลือ สี่ร้อยสิบเก้า เพื่อนๆก็รีบสั่งซื้อกันได้นะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับผม ตรงนี้ครับผมเป็นสินค้าใหม่ของ Thairubik ก็คือกล่องดินสอนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองสีก็คือสีแดงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มีซิปประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สีดำนะครับ แบบนี้ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อย บาททั้งสองสีเลยนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องจับเวลาตัวใหม่ของ Speed Stack นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็น Gen สี่ ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น Gen ห้า ครับผม ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นแผ่นรองเครื่องจับเวลาของ Speed Stack Gen ห้า นะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยหกสิบ บาทครับผม จะเป็นแผ่นรองอันใหญ่เลยนะครับ ต่อไปมาดู Square One กันบ้างนะครับ ผมอาจจะรีวิวค่อนข้างไม่ตรงตามเรียงลำดับนะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวตามที่ผมจำราคาได้นะครับผม อันนี้จะเป็นเหมยหลง Square One ครับ รอบนี้ Square One มาหลายรุ่นมากครับ ราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เป็น Square One ธรรมดาไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Square One ของกังฟูครับ ไม่ใช่แม่เหล็กเช่นเดียวกัน ราคาเท่ากัน สองร้อยสามสิบ บาท แล้วก็อันนี้จะเป็น Square One ที่ดีที่สุดที่มีตอนนี้นะ ก็คือ Volt สอง เอ็ม นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยหกสิบ บาทครับ มีสองสีก็คือสีดำแล้วก็สี stickerless นะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้ ลืมบอกไปครับผม ในราคา สี่ร้อยหกสิบ บาทเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ยู ดี นะครับ ก็คือ Full Magnetic นั่นเอง ก็คือว่าเป็นแม่เหล็กรอบรอบด้านเลยนะครับผมนะ ทั้ง ในกรณีของการผ่าแล้วก็ในกรณีของการบิดหัวซ้ายหัวขวาเนี่ยจะมีแม่เหล็กอยู่รอบทิศเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผมเป็น Square One รุ่นขียี่คีฟานะครับ มีสี stickerless แล้วก็สีดำครับ เป็น Square One ธรรมดานะครับ ไม่ใช่แม่เหล็ก ราคาเท่ากันก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น Square One ของ Yusin Little Magic M นะครับ เป็น Square One แม่เหล็ก ราคาถูกมากครับผม ตัวนี้ราคาเพียง สองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รูบิก Square One แม่เหล็ก แล้วก็เป็นสี stickerless ด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นพวงกุญแจของแกนนะครับ ก็คือแกน สามสามศูนย์ นั่นเอง ไม่ใช่แม่เหล็กนะ เป็นรูบิกธรรมดาครับผม แต่ว่าเป็นของแกนนะครับผม ราคาตัวนี้ สองร้อยสามสิบ บาทครับ มาน้อยครับผม มาแค่ สาม ชิ้น รีบสั่งกันได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสินค้าแกนตัวใหม่นะครับ ก็คือฐานวางรูบิกนะครับผม ชื่อว่าแกน Crystal Stand นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ราคาเพียง เจ็ดสิบ บาทนะครับ จะใช้คำว่าเพียงก็ไม่ได้เพราะว่าปกติแล้ว stand เนี่ยจะขายอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ แต่อันนี้พุ่งมาเป็น เจ็ดสิบ บาทครับ แต่ว่าก็หรูตามสไตล์ของแกนเลยนะครับผม ประมาณนี้ ต่อไปครับ สาม กองตรงนี้ครับ สามคูณสาม เอ็ม นะครับผม ไดยานซันจิ Pro M นั่นเอง ตัวนี้มีทั้งสีดำแล้วก็ stickerless นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาอีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวครับผม แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่าเป็นเวอร์ชั่นซิลิโคนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมอาจจะมีรีวิวให้ดูเพราะผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงครับเวอร์ชันซิลิโคนนะ ตัวนี้ราคาถ้าเป็นตัวสีดำกับ stickerless ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นอีกราคาหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปครับผมเป็นรูบิกอันเล็กนะครับสามเซนติเมตรเป็นของขียี่ครับ ตัวนี้สีขาวครับผม ราคาถูกมากครับ สามสิบ บาท รีบสั่งซื้อเลยหมดเร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ครับเป็นเมกามิงนะครับผมก็คือรูบิกห้าเหลี่ยมแม่เหล็กนะครับผม ยูฮู วี สอง เอ็ม นะครับ เป็นของ วาย เจ นั่นเอง กล่องม่วงแบบนี้ ราคา สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ต่อไปครับผมเป็นแกนเมกามิงนะครับ ตัวนี้เป็นรูบิก เมกามิงจากค่ายแกนนะครับ ก็คือรูบิกห้าเหลี่ยมนั่นเอง เป็นรูบิกแม่เหล็กแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นของแกน ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ เป็นสี stickerless ต่อไปครับผมก็คือแกน สิบเอ็ด เอ็ม Pro นะครับ เป็น สามคูณสาม รุ่นท็อปของแกนนั่นเอง มีทั้งหมด ห้ากองครับ ต่างกันที่สีนะครับผม ก็คืออย่างที่เคยเห็นก็คือเป็น stickerless เนี่ยจะเป็น สี่ กองนะครับ แล้วก็อีกกองนึงจะเป็นสีดำครับผมนะ ก็คือสติกเกอร์ติดนั่นเอง ถ้า stickerless เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สี่ แบบก็คือ frosted แล้วก็ frosted black นะครับผม แล้วก็ soft แล้วก็ ยู วี coated นะครับผม ซึ่งราคาของมันเนี่ยเท่ากันทุกรุ่นก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แต่ยกเว้นตัว ยู วี coated ครับผม ยู วี coated เนี่ยราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยราคาเท่ากันกับตัวอื่นๆเลยก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูบิก สี่คูณสี่ ของ X-Man ครับ X-Man Ambition ครับผมตัวใหม่ ตัวนี้ราคา เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นสี stickerless ครับผม ต่อไปครับรูบิก GAN สามห้าหก เอ็กซ์ เอส นะครับ สีดำ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี stickerless น่าจะยังมีอยู่นะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นรูบิกอัจฉริยะล่าสุดของ GAN นะครับ ก็คือ GAN สามห้าหก i Carry ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นการใส่ถ่านนะครับ จะไม่ใช่การชาร์จ ข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะพกพาไปไหนได้ทุกที่ เพราะว่าถ้าเป็นตัวชาร์จเนี่ยแบตมันจะหมดเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นถ่านแบบนี้เนี่ยถ่านกระดุมเนี่ยมันก็จะหมดช้าลงนะครับ ถ้ามันถ่านหมดก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่านได้นะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท ความรู้สึกใกล้เคียงกับ GAN สิบเอ็ด เอ็ม Pro มากเลยนะครับผมตัวนี้ ลืมบอกไปรูบิกอัจฉริยะนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือมันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ สามารถเล่นออนไลน์กับคนทั่วโลกได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้คู่กับหุ่นยนต์ช่วยบิดรูบิกได้นะครับผม ซึ่งสามารถซื้อแยกได้ แต่ตอนนี้ทางร้านของหมดนะครับ และนั่นก็คือรูบิกทั้งหมดที่มาในล็อตนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เยอะมากครับ มาน้อยๆ แต่ว่าค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับผม ใครที่สนใจรูบิกดีๆ คุณภาพดีก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ shop dot thairubik dot com นะครับ หรือสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Thairubik ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม